สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูอ่าอ่านค่า การวัดเวอร์เนียนะครับ สำหรับมือใหม่บางคนอ่านยังไม่เข้าใจนะครับ ก็จะนำเทคนิค การอ่านมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ หลักการก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วิธีอ่านนะครับก็ให้สังเกต สเกลบน กับสเกลล่างนะครับ จะใช้อ่านคู่กันไป แล้วก็จะเป็น หน่วยจะเป็นตัวคูณ เดี๋ยวจะไปทีละ step นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตแถบด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีศูนย์ สิบ ยี่สิบอันนี้หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ บางตัวก็จะเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้หน่วยจะเป็น มิลลิเมตรนะครับก็จะอ่านว่าสิบ ยี่สิบนั่นแหละครับสิบ ยี่สิบ สามสิบมิลลิเมตร วิธีอ่านนะครับ ให้เรา ดูตรงเลขศูนย์นะครับ เมื่อเลขศูนย์ตรงกับ แถบด้านบนนะครับสเกลด้านบน เห็นไหมมันจะเลยเลขยี่สิบมาสองขีดนะครับ ก็ให้อ่านว่ายี่สิบสองนะครับค่าที่ได้คือยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ เพราะมาเลยเลขยี่สิบมาสองขีด ถ้าศูนย์ตรงกับขีดใดให้อ่านตรงนั้นเลย ทีนี้ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาบวกเพิ่ม กับตัวคูณด้านล่างอีกนะครับ เราตั้งไว้ก่อนยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ที่ด้านท้ายนะครับแถบล่างนะครับเห็นไหมครับจะมีตัวคูณอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตร เราจะอ่านค่าแถบนี้นะครับ ให้สังเกตแถบล่างนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งขึ้นไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ว่า มีตัวเลขใดที่ขีดตรงกับสเกลบนนะครับสเกลหลักนะครับในช่อง ยี่สิบ กว่าเห็นไหมครับ สังเกตดูจะมีเป็นเลขหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงที่สุด เลขสองเลขสามพวกนี้ก็ไม่ตรงนะครับ ให้เราทำการ นับ จากเลขศูนย์นะครับนับช่องนะครับ จากศูนย์ถึง ตรงที่มันตรงนะครับขีดที่ตรงก็คือเลขหนึ่ง นับมานะครับศูนย์แล้วก็ หนึ่ง สองเห็นไหมครับ จะเป็นสองช่องนะครับ ให้เราเอาสองนะครับ ไปคูณกับตัวคูณนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับอันนี้มันจะเป็นตัวคูณ แล้วเอาไปบวกกับ ตัวเลขแรกที่เราได้นะครับก็คือ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ วิธีการอ่านก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการอ่านเวอร์เนียร์ ก็ยังไงก็ ถ้าไม่ทันก็กลับไปทบทวนดูช่วงต้นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ